ท่านผู้ชมครับนี่คือภาพวินาทีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน ตรวจคนเข้าเมืองสนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสันติบาลบุกเคาะห้องเช่ารวบแก๊งแรงงานเถื่อนผงะครับงานนี้เมื่อพบต่างด้าวหนีเข้าเมืองถูกกักขังเจ็ดชีวิตสืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่กองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองครับได้รับแจ้งจากสายข่าวว่ามีแรงงานต่างด้าวกลุ่มหนึ่งครับได้นำตัวต่างด้าวสัญชาติเมียนมาชายหญิงจำนวนหนึ่งมาหลบซ่อนและอาจมีการกักขังหน่วงเหนี่ยวในที่พักแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นซอยในย่านจังหวัดสมุทรปราการเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าตรวจสอบก็พบว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในพื้นที่ของอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการครับโดยที่พักนั้นชั้นล่างมีห้องพักอยู่สี่ห้องส่วนชั้นบนมีห้องพักห้าห้องซึ่งห้องพักเป้าหมายที่คาดว่าได้มีการนำตัวคนต่างด้าวสัญชาติเมียนมามาหลบซ่อนและกักขังหน่วงเหนี่ยวอยู่นั้นน่าจะอยู่บริเวณชั้นล่างซึ่งจากการสังเกตมีห้องพักห้องหนึ่งครับซึ่งต้องสงสัยมีกุญแจล็อกอยู่บริเวณภายนอกแต่ก็สังเกตพบว่าด้านหน้าประตูมีรองเท้าวางอยู่ที่บริเวณหน้าห้องจำนวนหลายคู่และมีเสียงพูดคุยกันอยู่ภายในห้องคาดว่าน่าจะเป็นชาวต่างด้าวที่ถูกกักขังอยู่ภายในห้องพักแห่งนี้ชุดจับกุมจึงได้แสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจและได้แสดงบัตรประจำตัวให้ดูจากการตรวจค้นปรากฏพบว่าคนต่างด้าวสัญชาติเมียนมาเจ็ดคนเป็นผู้ชายห้าคนเป็นผู้หญิงสองคนอยู่ภายในห้องพักดังกล่าวครับจากการสอบถามผ่านล่ามชาวเมียนมาทั้งเจ็ดคนถูกจับมาขังไว้โดยได้ลักลอบเข้ามาในราชอาณาจักรทางช่องทางธรรมชาติเมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมาครับที่รอยต่อชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเมื่อประมาณต้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเพื่อที่จะมาทำงานโดยมีการคิดค่าดำเนินการรายละสองล้านห้าแสนจาดหรือคิดเป็นเงินไทย สี่หมื่น บาทครับแต่ผู้เสียหายไม่มีเงินจึงถูกกักขังไว้เป็นเวลา เก้า วันในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมสามารถจับกุมชาวเมียนมาที่กักขังคนทั้งหมดได้จึงแจ้งข้อหากับผู้ถูกจับว่าร่วมกันให้ที่พักอาศัยซ่อนเร้นหรือช่วยเหลือด้วยประการใดๆเพื่อให้คนต่างด้าวนั้นพ้นจากการจับกุมและร่วมกันเหนี่ยวรั้งหรือกักขังผู้อื่น และได้แจ้งข้อหาให้คนต่างด้าวทั้งหมด เจ็ด คนนะครับ ทราบว่าเป็นบุคคลต่างด้าวที่เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่ผ่านการตรวจสอบของพนักงานเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองณช่องทางอนุญาตตามกฎหมายจึงนำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนที่สภ.พระประแดงเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป